สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะพาไปเจาะหัวข้อที่เป็นรากฐานของระบบ ISO ทั้ง ISO 9001 และ ISO 14001 นั่นก็คือ บริบทองค์กรและผู้มีส่วนได้เสียค่ะ
ใช่ครับ ถ้าถามว่าหัวข้อนี้สำคัญแค่ไหน บอกได้เลยว่า ถ้าเราเข้าใจบริบทองค์กรดี ก็เหมือนมีเข็มทิศในการวางกลยุทธ์ การจัดทำระบบ และการควบคุมความเสี่ยงได้อย่างถูกต้องครบถ้วนเลยครับ
บริบทองค์กร หรือ Context ของ ISO หมายถึง การทำความเข้าใจสภาพแวดล้อมทั้งภายในและภายนอกองค์กร ที่มีผลต่อการดำเนินงานค่ะ สิ่งนี้ถูกใช้เป็นพื้นฐานในการวางระบบ ISO 9001 ระบบบริหารคุณภาพ และ ISO 14001 ระบบการจัดการสิ่งแวดล้อมค่ะ
กำหนดบริบทองค์กรไปทำไม ก็เพื่อให้เราเข้าใจความเสี่ยงและโอกาสของตัวเอง ช่วยให้กำหนดทิศทาง กลยุทธ์ และนโยบายที่สอดคล้องกับสถานการณ์จริง และตอบโจทย์ผู้มีส่วนได้เสียครับ
และข้อมูลบริบทเหล่านี้จะเป็นพื้นฐานในการออกแบบระบบบริหารให้เหมาะสมกับสถานการณ์ปัจจุบันขององค์กรจริง ๆ ไม่ใช่แค่ทำตามเอกสารค่ะ
บริบทองค์กรประกอบด้วยอะไรบ้าง สไลด์ของเราระบุไว้ 3 ส่วนสำคัญได้แก่ 1. บริบทภายนอก 2. บริบทภายใน 3. ความต้องการและความคาดหวังของผู้มีส่วนได้เสียครับ
บริบทภายนอก คือสิ่งที่อยู่นอกองค์กร แต่มีผลกระทบต่อเรา และเราไม่สามารถควบคุมได้ เช่น เศรษฐกิจ เทคโนโลยี กฎหมาย ข้อบังคับ ความต้องการของลูกค้า คู่แข่ง ชุมชนและสิ่งแวดล้อมรอบองค์กร
บริษัทเราพิจารณาโดยใช้เอกสาร FMS-036 และ FMS-043 การวิเคราะห์บริบทองค์กร Context ประเด็นภายนอกและสภาพแวดล้อมที่เกี่ยวข้องครับ
บริบทภายใน คือสิ่งที่เกิดขึ้นภายในองค์กร และเราควบคุมได้ เช่น โครงสร้างองค์กร บุคลากรและความสามารถ ทรัพยากร เครื่องจักร ระบบงาน วัฒนธรรมองค์กร การสื่อสาร จุดแข็งจุดอ่อนของกระบวนการ ความรู้ขององค์กร
ส่วนนี้องค์กรเราพิจารณาโดยใช้เอกสาร FMS-037 และ FMS-044 การวิเคราะห์บริบทองค์กร Context ประเด็นภายในและสภาพแวดล้อมครับ
ผู้มีส่วนได้เสีย คือบุคคลหรือหน่วยงานที่มีผลต่อองค์กร หรือได้รับผลจากการทำงานของเรา เช่น ลูกค้า ผู้ถือหุ้น พนักงาน ชุมชน หน่วยงานราชการ ซัพพลายเออร์ ผู้รับเหมา ผู้มาติดต่อในพื้นที่
ซึ่งแต่ละกลุ่มก็มีความต้องการและความคาดหวังแตกต่างกัน เราต้องระบุและพิจารณาความต้องการความคาดหวัง ผู้มีส่วนได้เสียด้วยเอกสาร FMS-038 และ FMS-045 ครับ
เรามาสรุปเอกสารสำคัญที่ใช้วิเคราะห์บริบทองค์กรในหน้านี้กันอีกทีนะคะ เพื่อทุกคนจะได้หยิบมาใช้ในการ audit ได้อย่างถูกต้อง ประเด็นภายนอก FMS-036 FMS-043 ประเด็นภายใน FMS-037 FMS-044 ผู้มีส่วนได้เสีย FMS-038 FMS-045 Procedure ที่เกี่ยวข้องในการทบทวนบริบทองค์กรและผู้มีส่วนได้เสียคือ PMS-100 PMS-110 ค่ะ
เอกสารเหล่านี้ช่วยให้ผู้ตรวจประเมินเห็นชัดว่า องค์กรเราวิเคราะห์บริบทอย่างครบถ้วนจริง ๆ
จากสไลด์นี้เราจะพูดถึงส่วนสำคัญมากของบริบทองค์กร คือ ข้อกำหนดที่เกี่ยวข้อง หรือ Related Q Requirements ทั้งในมาตรฐาน ISO 9001 และ ISO 14001 ที่กำหนดไว้อย่างชัดเจนว่า ต้องวิเคราะห์บริบทองค์กร ความเสี่ยง และผู้มีส่วนได้เสียตามข้อไหนบ้างค่ะ
ข้อกำหนดที่เกี่ยวข้องมีดังนี้ครับ ข้อ 4.1 ความเข้าใจองค์กรและบริบทขององค์กร ทั้งภายในและภายนอกที่มีผลต่อการดำเนินธุรกิจ และที่มีผลต่อสิ่งแวดล้อม ข้อ 6.1-1 การจัดการความเสี่ยงและโอกาสของบริบทองค์กร ทั้งภายในและภายนอก ที่มีผลต่อการดำเนินธุรกิจ ข้อ 6.1-1-1 การจัดการความเสี่ยงและโอกาสของบริบทองค์กร ทั้งภายในและภายนอก ที่มีผลต่อสิ่งแวดล้อม ข้อ 4.2 ความเข้าใจความต้องการและความคาดหวังของผู้มีส่วนได้เสีย ข้อ 6.1-2 การจัดการความเสี่ยงและโอกาสของความต้องการและความคาดหวังของผู้มีส่วนได้เสีย ที่มีผลต่อการดำเนินธุรกิจ ข้อ 6.1-1-2 การจัดการความเสี่ยงและโอกาสของความต้องการและความคาดหวังของผู้มีส่วนได้เสีย ที่มีผลต่อสิ่งแวดล้อม
ในส่วนของการตรวจประเมิน Auditor จะตรวจว่าบริษัทมีการระบุและประเมินประเด็นภายในภายนอก ในด้านซ้ายคือคำถามจากโมดูลของ Internal Audit ในระบบ DC System ค่ะ
และจะมีหลักฐานการทบทวนบริบทตามรอบที่กำหนดตัวอย่างเอกสารด้านขวาคือ FMS-037 ประกอบการตรวจด้วยครับ โดยข้อ 4.1 Auditor ต้องระบุไล่ตั้งแต่ผู้รับผิดชอบหลัก ประเด็น และสถานะปัจจุบันให้ครบถ้วน และข้อ 6.1-1 และ 6.1-1-1 Auditor ต้องระบุตั้งแต่ความเสี่ยง โอกาส และสิ่งที่องค์กรต้องดำเนินการให้ครบถ้วน และเป็นประเด็นเดียวกับข้อ 4.1 ด้วยนะครับ
ในส่วนของการตรวจประเมิน Auditor จะตรวจว่าบริษัทมีการระบุความต้องการและความคาดหวังของผู้มีส่วนได้เสีย ด้านซ้ายคือคำถามจากโมดูลของ Internal Audit ในระบบ DC System ค่ะ
และจะมีหลักฐานการทบทวนบริบทตามรอบที่กำหนด ตัวอย่างเอกสารด้านขวาคือ FMS-038 ประกอบการตรวจด้วยครับ โดยข้อ 4.2 Auditor ต้องระบุไล่ตั้งแต่ผู้รับผิดชอบหลัก ประเด็น ผู้มีส่วนได้เสีย ความต้องการและความคาดหวัง และพันธสัญญาที่มีต่อองค์กร และข้อ 6.1-2 และ 6.1-1-2 ต้องระบุตั้งแต่ความเสี่ยง โอกาส และสิ่งที่องค์กรต้องดำเนินการให้ครบถ้วน และเป็นประเด็นเดียวกับข้อ 4.2 ด้วยนะครับ
ในข้อกำหนด 4.1 และ 4.2 คำถามเกี่ยวกับความถี่ในการทบทวน เราจะมีหลักฐานการทบทวนบริบทและความต้องการ และความคาดหวังของผู้มีส่วนได้เสียตามรอบที่กำหนดตัวอย่างเอกสาร ด้านขวาคือ PMS-110 และ PMS-100 ในช่องที่เป็นเส้นประใช้ประกอบการตรวจด้วยค่ะ บริบทองค์กรอาจดูเป็นเรื่องใหญ่ แต่จริง ๆ แล้วเป็นเรื่องใกล้ตัวมาก เพราะมันคือการทำความเข้าใจสิ่งที่มีผลต่อเราทั้งหมดค่ะ
ถูกต้องครับ และเป็นหัวใจหลักที่ทำให้ระบบ ISO ขององค์กรมีประสิทธิภาพจริง ไม่ใช่แค่ทำเอกสารให้ครบ
ขอบคุณทุกคนที่รับฟังนะคะ แล้วพบกันในหัวข้อถัดไปค่ะ
สวัสดีครับ